บ่าวไทโส้สวัสดีครับ น่า หนูอยู่ไหน มีบ่วง มีหนูป่ะ เอาอะไรน่ะ ดูหนอนนี่มีหนอนป่ะ <laughs> หอย โอ้ย หอย กินสมหอยนี่วะ
เอ้า มันบ่มีเนาะเดี๋ยวกินสมหอยน่ะ
โอ้ ยามบ่วงหนูนี่สินะ วันนี้มาสายหน่อย โอ้ย บ่าวไทโส้สวัสดีครับ โอ้ ชน FC ชน นี่ เอ้ย หนูชนครับผม หนูหรือหมาไม่รู้ น่าเป็นหนูแหละ แต่ว่าไม่โดนหนู อันนี้ก็ไม่โดนหนูนะครับ FC อันนี้ก็ โอ้ นี่ชนอีกแล้วนี่ โอ้ มีหนู เฮ้ย ได้แค่ชน FC นะ นี่ ชนเรียงหน้าเลยครับนี่ นี่ นี่ ชนเลยนี่นะครับผม เดี๋ยวเย็นมาแก้มือใหม่ นี่เก็บก่อน เอา โอ้ แต่หนูเยอะนี่ หนูมี เฮ้ย นี่ปิดเลย ได้แค่ชน FC หาอยู่หากินนะครับผม มายามบ่วงหนูตอนเช้านะครับ เบิ่งฝั่งนี้ก่อนนะครับ FC เมื่อคืนนี้มาใส่ค่ำนี่นะครับผม ก็เลยแบบบ่เห็นทางหนูส่ำใดนะครับ เดี๋ยว มีบ่นี่ เอ้า บ่โดน FC นะ ไม่โดนหนูเลย หนูไม่โดนเลย ไม่ชนเลยตัวนี้ ถ้าไม่ชนเลยไม่โดน เก็บก่อน ดู FC ดูหนูนี่ ดูทางมันวิ่งนี่ ดูทางมัน นี่ครับผม ทางหนูวิ่งนะครับ FC ตัวนี้เดี๋ยวไม่เก็บนะครับผม ไว้ใส่ต่อ พยายามพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ไม่โดน FC ชนก็ไม่ชน โดนก็ไม่โดน อันนี้ไม่มี ดูครับ หนูมันทำรังเจาะ นี่ เต็นนา มุนอีปุ้ยเนี่ยทีนะ นี่ ฝีมือของหนูครับนี่ ศัตรูพืชนะครับ FC นะ ก็ทำลายคันเทนา กินคงกินข้าวนะครับ กินหมดแล้ว ทำลายหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ก็ครึ้มฝนตั้งแต่เช้านะครับผม เมื่อเช้าตกไปแล้วนะครับ นี่เหลือใส่ต่อครับ สองสามตัว นี่ไม่มีครับ เอฟซี ได้แค่ชนนะ ฝั่งนี้ชน นี่หนูเยอะอยู่นะครับ เพราะหนูไม่มากินข้าว ตรงนี้ข้าวยังไม่ทันเกี่ยวนะครับผม เอฟซี เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ใส่บ่วงเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง มาลุ้นมาแยงกันนะครับ เอามาสิมีหนูติดบ่วงเฮาอยู่บ่ครับ พอได้เป็นกับข้าวเช้าอยู่บ่ครับผม หนูศัตรูพืชนะครับ ศัตรูข้าว ศัตรูของชาวนานะครับ มีสมอยผมว่าเนี่ย บ่คือดอก มิดซีรีพี่น้อง ชนกับบ่ชนนะครับผม ฮะ เป็นดงหนู ดงหนูหมู่นี่ ฮูหนูเต็มตัวนี้นะครับผม นี่ก็ครับชนครับผม นี่ทางหนูนี่สินะ แต่บ่คือละซองนี้นะครับ เอฟซี น่าจะไม่คือแหละ เพราะว่ากินแห้ว เช้านี้กินแห้ว โอ้ย หักซ้ำบ่วงตายแล้ว <laughs> บ่วงตันทางเจ้าของหักซ้ำ เหยียบซ้ำ สุดยอดเลย เก็บก่อนสิ ย้ายใหม่ก่อน นี่ครับ เอฟซี ย้ายที่ใหม่ก่อน <coughs> ไม่เหมาะแล้วครับ มิดซีรีปลาเกี่ยวตาย <laughs> สรุปว่าบ่คืนนะครับ เช้านี้แห้วนะ เอฟซี กินแห้ว กินแหว อันนี้ชนอยู่ พอเถอะชนเนี่ย นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไร เก็บดีกว่า เดี๋ยวเข้ามาใส่ใหม่ดีกว่า สรุปว่า ประมาณ เอฟซี ไม่โดนสักตัว โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือใหม่ รอครับ สวัสดีครับ